ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาอยู่กับเกม Dead by daylight mobile วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการแชร์เปิร์กนะครับว่า มันเอาของ perk ตัวนั้นตัวนี้มายังไง perk ตัวนั้นเอามาแต่ไหนนะครับผมก็มันมีวิธีการนะครับผม จะอธิบายก่อนว่าตัวละครในเกมนี้จะมี perk ประจำตัวอยู่3 perk ทุกตัวเลยนะครับจะมี perk ประจำตัวอยู่3 perk แต่ละตัวจะมีความสามารถที่แตกต่างตาม perk ไปนะครับผม ก็วิธีการดู perk ของตัวละครนะครับผมก็เข้ามาที่ตัวละครแล้วกดตัวนี้นะครับที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย ก็จะสามารถดูว่าตัวละครนี้มันมี perk อะไรมีความสามารถอะไรนะครับผมแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับผม perk ของแต่ละตัวก็คือ perk ประจำตัวของเขาก็จะสามารถใช้ได้แค่กับเขาคนเดียวนะครับผม เราจะใช้ได้แค่กับเขาคนเดียวแต่ว่า ถามว่า ผมอะ อยากได้ตายยากอะมันเอามาจากไหนตายยากเอามาจากเดวิดคิงนะครับแทงหลังเอามาจากลอรี่สโตนนะครับผม เดวิดคิงเนี่ย ผมมันมีตายยากใช่ไหมเนี่ยตายยาก เรามีตายยากก็แค่แบบแค่ตัวเดวิดคิงนะ แล้วผมอยากแบบผมเล่นเมกโทมัสอะผมไม่ชอบเดวิดคิงอะแต่ว่าผมอยากได้ตายยากของเดวิดคิงมาอยู่กับเมกโทมัสแบบนี้ได้ยังไงใช่ไหม เราก็ต้องทำตามเงื่อนไขของเกมครับง่ายๆเลย ก็คือเช่นตัวนี้นะครับผม เปิดมาแล้วมันขึ้นสัญลักษณ์ล็อกใช่ไหมก็คือ perk มันล็อกอยู่ก็คือสามารถ มันไม่สามารถให้ตัวอื่นอะเล่นได้ ไม่สามารถให้ตัวอื่นอะเล่น perk ของเราได้ จนกว่าเราจะทำตามเงื่อนไขก็คือ เรา perk แรกเราต้องเล่นให้ถึงเลเวล20 perk ที่2เราต้องเล่นให้ถึงเลเวล30ของตัวละคร perk ที่3ให้ถึง40นะครับ เราถึงจะสามารถเอา perk ของ UE ไปให้คนอื่นเล่นได้ แต่ว่าถ้ามันขึ้นล็อกอย่างนี้ก็คือเลเวล UE ผมแค่10นะครับผม ยังไม่สามารถปลดล็อกสักอันได้ผมก็จะสามารถใช้ได้แค่กับตัวของ UE นะครับผมเช่นเดียวกันนะครับผมถ้าผมอยากได้ตายยากผมก็ต้องซื้อเดวิดคิงนะครับ ซื้อเดวิดคิงมาแล้วก็เรามาดูเงื่อนไขกัน ว่า perk ตายยากที่เราต้องการอ่ะมันอยู่เลเวลที่เท่าไหร่ มันอยู่ที่เลเวล30นะครับผม perk ตายยากก็คือเราต้องเล่นเดวิดคิงให้ถึงเลเวล30เราถึงจะสามารถเอาตายยากของเดวิดคิงอ่ะไปให้ตัวอื่นเล่นได้นะครับผม ก็ สมมติ ผมเล่นเดวิดคิงอ่ะถึง30แล้วมัน สัญลักษณ์ปลดล็อกอ่ะมันก็ สัญลักษณ์ล็อกอ่ะมันจะหายไป แสดงว่าผมสามารถ มีโอกาสที่จะสุ่มเจอ perk ตายยากของเดวิดคิงกับตัวอื่นได้ทุกตัวเลย เนี่ยผมเล่นเมกโทมัสใช่ไหมผมก็มีโอกาสสุ่มเจอของ ของเดวิดคิงได้เพราะว่าผมเล่นให้มันปลดล็อก perk แล้วนะครับ แล้วถามว่าแทงหลังอะ แทงหลังผมอยากเอามาแต่ไหนใช่ไหม ผมอยากได้แทงหลังมาเล่นกับตัวเมกโทมัสอะตัวสมมติว่ามันเป็นตัวหลักของผมนะคือผมอยากเอามาเล่นกับเมกโทมัส ผมจะทำยังไง ผมก็คือ แทงหลังอะเราต้องมาดูก่อนว่าแทงหลังมันอยู่กับตัวไหนแทงหลังมันอยู่กับลอรี่สโตนนะครับเราก็ไปดูเนี่ยแทงหลัง แต่ว่าแทงหลังเราต้อง เล่นให้ถึงเลเวล40นะครับ ลอรี่สโตนอะเราต้องเลเวล40นะครับถึงจะปลดล็อกแทงหลังไปให้กับตัวอื่นเล่นได้ ถ้ายังไม่ถึงก็มันก็จะล็อกไว้นะครับ แต่ว่าถ้าถึงแล้วมันก็จะหายล็อกตัวอื่นก็จะสามารถเอาแทงหลังของลอรี่สโตนไปเล่นได้พอถึงเลเวล40ปุ๊บ ลอรี่สโตนเราถึงเลเวล40ปุ๊บแล้วก็ หยุดเล่นเลยก็ได้ครับถ้าเราไม่อยากเล่นลอรี่สโตนต่อเราหยุดเล่นลอรี่สโตนแล้วก็ไปเล่นตัวที่เราชอบเลยนะครับแล้วก็ เล่นเล่นไปแล้วมันจะมีการสุ่ม perk ตอนท้ายเกมนะครับแล้วก็จะมีโอกาสสุ่มเจอแทงหลัง มาเล่นกับตัวอื่นได้นะครับผม แล้วสมมติว่าผมอยากได้ลุกเองลุกเองมันมายังไงผมก็มาดูลุงบิวนะครับลุงบิวคือมี perk ลุกเองนะครับนี่คือลุกเอง เราอยากได้ลุกเองเราก็ต้องเล่นลุงบิวให้ถึงเลเวล40นะครับก็คือตามเงื่อนไขก็20 30 40นะครับผม ตอนนี้ผมลุงบิวผมเลเวล50แล้วก็คือ ผมได้ perk ลุกเองแล้วเรียบร้อยมันปลดล็อกแล้วนะครับผม ก็ ผมก็หยุดเล่นลุงบิวแล้วก็ไปเล่นตัวที่ผมชอบนะครับแล้วก็ เล่นเล่นไปแล้วก็เราจะมีโอกาสสุ่มเจอ perk ของลุงบิวนะครับกับตัวทุกตัวเลยนะครับ ขอแค่เราปลดล็อกสมมติอดัมเนี่ย ผมยังไม่ปลดล็อกอันสุดท้ายใช่ปะ ผมอะแสดงว่า perk อันสุดท้ายเนี่ยผมยังไม่สามารถเอาไปให้ตัวอื่นเล่นได้ก็แค่ถ้าผมอยากเล่น perk นี้ผมต้องมาเล่นกับอดัมเท่านั้น ผมไม่สามารถเอาไปเล่นกับตัวอื่นได้จนกว่ามันจะปลดล็อกนะครับแต่ว่า perk 2อันแรกนะ ผมอะปลดล็อกแล้ว ก็คือตามเงื่อนไข20 30ใช่ไหม perk ที่2ก็30ตอนนี้ผมเลเวล30แล้วผมก็สามารถเปิดอันที่2ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าผม ยังไม่เปิดอันสุดท้ายได้เพราะว่ามันต้องเลเวล40นะครับถึงจะสามารถ เอาไปเล่นได้ อันเนี้ยผมเล่นเอาแค่ดิ้นฮุกใช่ไหม ดิ้นฮุกผมแบบ ได้แล้วผมก็หยุดเล่นนะครับแล้วก็ไปเล่นตัวที่ผมอยากให้มีดิ้นฮุกนะครับ ก็มานี่เนี่ยมันก็จะมีโอกาสสุ่มเจอมาให้กับตัวที่เราอยากเล่นได้นะครับ ใช่ครับก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการแชร์ perk ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็แค่เข้าไปดูว่าเราอยากได้ perk อะไรแล้วก็เล่นให้มันปลดล็อกเลเวล perk ก็จะสามารถเอาไปใช้กับตัวอื่นได้นะครับวิธีการแชร์ perk ก็ประมาณนี้นะครับเป็นคร่าวๆง่ายๆเลยแล้วกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับผมถ้าผมอธิบายไม่เข้าใจหรืองงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม